ค่ะก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านและประชาชนนะคะ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้นะคะพวกเรามีเรื่องที่จะมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบจำนวนทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกค่ะ กรณีบริษัทรถยนต์ต่างชาติและกระบวนการยุติธรรมไทยค่ะ เรื่องที่สอง ข้อกังวลต่อการฟ้องคดีเพื่อปิดปากประชาชน เรื่องที่สามค่ะ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ค่ะ และเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่สี่ กรณีที่คุณประเสริฐพงษ์ออกมาพูดเรื่องวัคซีนค่ะ เรื่องแรกนะคะ กรณีบริษัทรถยนต์ต่างชาติติดสินบนผู้พิพากษาไทย สืบเนื่องจากมีการรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะคะ ถึงการสอบสวนของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ ที่เกี่ยวข้องกับกรณีการจ่ายสินบนของบริษัทรถยนต์ ให้แก่ผู้พิพากษาศาลยุติธรรมไทย เพื่อให้ช่วยเหลือในการตัดสินคดี เกี่ยวกับภาษีนำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์ คิดเป็นจำนวนเงิน สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันคดีดังกล่าวอยู่ในชั้นฎีกานั้น เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ได้มีการเปิดเผยชื่อของผู้พิพากษาที่เกี่ยวข้องกับการรับสินบน หรือเป็นเป้าหมายในการเจรจาต่อรองอย่างน้อย สาม คน ซึ่งล้วนมีตำแหน่งระดับสูงนะคะ พรรคก้าวไกลเห็นว่ากรณีนี้ทำให้พี่น้องประชาชนมีความกังวล และตั้งคำถามถึงความโปร่งใส ซื่อสัตย์สุจริตของหน่วยงานและองค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของไทย ทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในศาลเอง หรือหน่วยงานภายนอกนะคะ นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ชาวไทยหลายคนนะคะ เพิ่งมารู้ได้จากผลพวงของการสอบสวนของประเทศอื่น นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำนะคะว่าองค์กรตรวจสอบของบ้านเรานั้นอ่อนแอด้อยประสิทธิภาพเพียงใด นอกจากนี้ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าศาลและสถาบันตุลาการเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้เสมอไปนะคะพรรคก้าวไกลจึงขอเรียกร้องให้มีการตรวจสอบภายในองค์กรอย่างเร่งด่วน ดิฉันทราบว่าเมื่อวานนี้นะคะทางโฆษกศาลยุติธรรมเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่ามีการตั้งคณะกรรมการนะคะเป็นคณะทำงานตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินการต่อข้อกล่าวหากรณีภาษีอากรที่เป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีเลขาศาลยุติธรรมนะคะนั่งเป็นประธานเอง พรรคก้าวไกลหวังว่าจะมีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนและรายงานผลจากกรณีดังกล่าวนะคะสู่สาธารณะให้โดยเร็วที่สุดและละเอียดที่สุด ซึ่งการสอบสวนนะคะจะต้องไม่จำกัดอยู่เพียงแค่บุคคลที่ปรากฏชื่อตามข่าวเท่านั้นหากแต่จะต้องขยายผลไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ ทั้งนี้ในฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ประการหนึ่งก็คือการสอบหาข้อเท็จจริงของการกระทำที่อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายและในฐานะผู้แทนประชาชนค่ะที่ต้องพิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชนที่ออกเสียงเลือกพวกเรามาค่ะ พรรคก้าวไกลจะดำเนินการส่งคำร้องในเรื่องดังกล่าวไปยังคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ ในกรณีนี้นะคะดิฉันอยากบอกว่ากระบวนการยุติธรรมที่ปราศจากการตรวจสอบจะนำประเทศชาติไปสู่ความพังพินาศค่ะเราจึงต้องมีการตรวจสอบอย่างเร่งด่วนค่ะ พี่น้องประชาชนคะในท้ายที่สุดถ้ากรณีนี้เป็นเจตนาทุจริตจริงสิ่งหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือให้มีการตรวจสอบการใช้อำนาจตุลาการนั่นคือการผ่านร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ ว่าด้วยการเอาผิดเจ้าพนักงานยุติธรรมในฐานบิดเบือนกฎหมายตามที่พรรคก้าวไกลได้แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะร่างพรบดังกล่าวนะคะได้มีสสพรรคก้าวไกลเข้าชื่อกันนะคะก็ครบตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดแล้วค่ะซึ่งในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีการยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ ร่างพรบดังกล่าวนะคะก็จะแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาโดยเพิ่มมาตรา สองร้อยทับหนึ่ง ในวรรคสองนะคะกำหนดฐานความผิดจากการบิดเบือนกฎหมายของผู้พิพากษาและตุลาการความว่า ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการกระทำการบิดเบือนกฎหมายในการพิจารณาคดีการทำคำสั่งรับหรือไม่รับฟ้องการทำคำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดตัดสินคดีหรือการทำคำสั่งคำร้องหรือคำขออื่นใดเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือความเสียหายแก่ผู้เสียหายผู้ต้องหาหรือคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงยี่สิบปีค่ะ นี่คือเรื่องแรกนะคะและเรื่องถัดมาค่ะ กรณีนี้นะคะเป็นข้อกังวลต่อการฟ้องคดีเพื่อปิดปากประชาชนค่ะ ในขณะนี้นะคะมีการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์หรือการ ยั้งการเคลื่อนไหวของประชาชนนะคะ เรียกสั้นๆว่าคดีปิดปากหรือ สแลป นะคะ โดยการฟ้องคดีแบบนี้ไม่ได้หวังให้ได้มาซึ่งความยุติธรรม แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างภาระให้กับผู้ถูกฟ้องที่แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ อาจจะเป็นการวิจารณ์รัฐบาลหน่วยงานต่างๆ หรือเอกชนเองก็ตามค่ะ ปัญหาของคดีสแลปที่สำคัญที่สุดนะคะทำให้ประชาชนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นสาธารณะ เพราะกลัวจะถูกฟ้องร้อง ซึ่งจะทำให้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา สำหรับภาครัฐเองนะคะ ก็มีปัญหาที่จะตามมาค่ะ ก็จะมีคดีรกโรงรกศาลนะคะ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีภาระงานเยอะเกินไป กับเรื่องที่ไม่ควรเป็นเรื่องมาตั้งแต่ต้น ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถอำนวยความยุติธรรมกับคดีอื่นๆ ที่เกิดขึ้นได้โดยเร็วนะคะ เพราะต้องมาเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นนี้ค่ะ แทนที่รัฐบาลจะตระหนักเห็นปัญหาเหล่านี้และหาทางแก้ไขนะคะ กลับกลายเป็นต้นแบบในการไล่ฟ้องสแลปประชาชนซะเองค่ะ ที่เลวร้ายกว่านั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อดำเนินการฟ้องหมิ่นประมาทประชาชนนะคะ ฟ้องระหว่างตัวเองกับประชาชน ซึ่งนี่เป็นเรื่องไม่ปกติในแง่ของสามัญสำนึก และการใช้อำนาจหน้าที่อย่างไม่มีจริยธรรมของบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะ นายกเนี่ยมีคำสั่งที่ สามสิบสองทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งมีชื่อเรียกสั้นๆว่าคณะกรรมการคตสนะคะ ล่าสุดมีการฟ้องคุณจอห์นวินยูนะคะ ในข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าละอายมาก เพราะต้นเหตุคดีนี้มาจากการที่รัฐบาลไม่สามารถตอบคำถาม หรือชี้แจงสิ่งที่ประชาชนสงสัยได้ ก็เลยเลือกใช้การสแลปปิดปากนะคะ เพื่อสร้างสังคมแห่งความเงียบขึ้นมา ในรายละเอียดทางกฎหมายนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยการฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยปกติเป็นการฟ้องในฐานะส่วนตัว การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยจึงเข้าข่ายข้อยกเว้นความผิดตามกฎหมายหมิ่นประมาทอยู่แล้ว การตั้งคตส.ขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดความยุ่งยากแก่ผู้ถูกฟ้องร้องและเป็นการกลั่นแกล้งอย่างชัดเจนนะคะ นอกจากผิดจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วยังอาจผิดรัฐธรรมนูญอีกด้วยนะคะ ขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะ การตั้งคตส.เพื่อดูแลเรื่องส่วนตัวหรือความผิดเฉพาะบุคคลเนี่ยเป็นการใช้งบประมาณแผ่นดินเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างชัดเจน เนื่องจากคตส.ที่มาจากคำสั่งราชการนะคะ จะใช้งบประมาณทั้งภาษีประชาชนต่างๆมาดำเนินการนะคะ ทำแบบนี้นะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องออกมาตอบคำถามให้ได้ว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่านะคะ ในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คดีสแลปจากรัฐบาลชุดนี้นะคะ ยังทำเป็นระบบค่ะ เพื่อจงใจปกปิดความล้มเหลวจากการบริหารราชการแผ่นดินของตนเอง ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เท่านั้นที่ใช้กลไกนี้นะคะ แต่หน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายใต้การบริหารของอดีตรัฐมนตรีคุณพุทธิพงษ์ปุณกัน หรือรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะ คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ที่ได้ให้กระทรวงเนี่ย ทำแต่เรื่องแบบนี้เช่นกัน ทั้งๆที่ควรจะเป็นความหวังเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจในโลกยุคใหม่ แต่กลับไล่ฟ้องประชาชนตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยใช้ข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน หรือที่เรียกว่า misinformation นะคะ มาไล่ฟ้องประชาชน โดยตีความว่าเป็น fake news ไปซะทั้งหมดนะคะ การกระทำดังกล่าวก็เป็นการสแลปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เพราะไม่ต้องการให้ประชาชนวิจารณ์ความล้มเหลวในการบริหารจัดการวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งล้มเหลวทั้งในแง่ของสาธารณสุขและในแง่ของเศรษฐกิจค่ะ ในเรื่องสุดท้ายนะคะ ต่อกรณีสแลปที่อยากกล่าวถึงก็คือ มีการออกหมายเรียกคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตามปอาญานะคะ กับเยาวชนอายุ สิบสี่ ปี เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เห็นได้ชัดว่ากฎหมายมาตรานี้ถูกใช้อย่างพร่ำเพรื่อ หากจำกันได้นะคะ จุดเริ่มต้นของการใช้กฎหมายดังกล่าว เริ่มขึ้นในวันที่พลเอกประยุทธ์ประกาศให้ใช้กฎหมายทุกฉบับเพื่อจัดการกับผู้ชุมนุมค่ะ นับตั้งแต่นั้นจึงมีการนำมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กลับมาใช้อีกครั้ง และใช้อย่างเกินขอบเขต ตีความอย่างเกินตัวบทกฎหมายนะคะ จนทำให้มีผู้ถูกดำเนินคดีจำนวนมากค่ะ สิ่งที่น่ากังวลนะคะ คำถามของดิฉันก็คือ การทำแบบนี้จะทำให้คนรุ่นใหม่ สามารถรักและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ได้จริงๆหรือ การที่คนถูกคดีนี้มีอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ทำให้ดิฉันเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เลยค่ะ การอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ ย่อมมีความคิดเห็นที่หลากหลาย คำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ จะกลายเป็นคำติฉินนินทาก็ต่อเมื่อทำให้เรื่องนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ถูกปกปิด เป็นลับไม่โปร่งใสนะคะ หลายๆเรื่องรัฐบาลควรมีคำตอบให้กับประชาชนก็กลับไม่ตอบ กลายเป็นการสนทนาด้วยข้อมูลที่ถูกบ้างผิดบ้างนะคะ พร้อมกับข้อกล่าวหาว่ามีคนนู้นคนนี้อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเราต้องขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่านี่เป็นคำถามแห่งยุคสมัยและเป็นคำถามปกติที่สามารถพูดคุณพูดคุยกันได้นะคะ ด้วยสามัญสำนึก ก็อยากจะบอกว่าการทำเช่นนี้ไม่เป็นผลดีเลยค่ะ และกรณีล่าสุดนะคะ ที่เกิดขึ้นที่พิษณุโลกค่ะ ในเบื้องต้นสสปฏิพัฒน์สันติพาดานะคะ ได้เตรียมพร้อมประกันตัว หากมีหมายจับออกมาค่ะ ซึ่งพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะเดินหน้าแก้ไขมาตรานี้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งได้ยื่นผ่านสภาไปแล้วค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็จะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ย ดำเนินการคดีสแลปอย่างเป็นระบบเพื่อปิดบังความผิดพลาดล้มเหลวของตนเองนะคะ ซึ่งพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าเต็มที่ในการผลักดันชุดร่างกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก และสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของประชาชน ซึ่งยื่นไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ ห้า ฉบับ ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ค่ะ พรรคก้าวไกลนะคะ อยากให้ทุกคนร่วมกันส่งเสียงให้ดังขึ้นอีก เพื่อสนับสนุนและทำให้กฎหมายเหล่านี้ ถูกบรรจุเป็นวาระพิจารณาและผ่านสภาเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เป็นเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า นะคะ ในวาระรับหลักการ ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ พรรคก้าวไกลมีการเตรียมผู้อภิปรายไว้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ การอภิปรายนะคะ จะเป็นภาพรวมของงบปี หกห้า ซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยจะอภิปรายให้เป็นงบของการฟื้นฟูประเทศค่ะ ในปี หกห้า นะคะ เราจำเป็นต้องฟื้นฟูประเทศจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ และเราก็ไม่ได้ต้องการแค่ให้ประเทศกลับไปเป็นเหมือนเดิมค่ะ เราต้องการให้ประเทศดีกว่าเดิมค่ะ วิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้เห็นได้ชัดว่าประชาชนเนี่ยมีความเปราะบางและไร้ความมั่นคงในชีวิตได้มากเลยนะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่มีหลักประกันใดๆให้ประชาชนเลย คนที่จนอยู่แล้วก็จนลงไปอีกนะคะ ชนชั้นกลางที่ระดับฐานะปานกลางนะคะ พอมีอะไรมากระทบนิดหน่อยก็แทบจะกลายเป็นคนคนจนได้ในชั่วข้ามคืนค่ะ พ่อค้าแม่ค้านักร้องนักดนตรีเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ขาดรายได้และมีหนี้สินมากมาย แต่สิ่งที่เจอในปี หกห้า นะคะ งบของปี หกห้า มีการตัดสวัสดิการไปค่อนข้างมากค่ะ งบบัตรคนจนถูกตัด สองหมื่น ล้านบาท งบประกันสังคมถูกตัด สองหมื่น ล้านบาท งบบัตรทองถูกตัด หนึ่งจุดแปด พันล้านบาท นี่ไม่ได้สร้างความมั่นคงให้ชีวิตประชาชนเลย และไม่ได้เป็นการฟื้นฟูอย่างแท้จริงค่ะ ในส่วนของงบประมาณที่ควรจะตัดบางอย่างกลับยังมีให้เห็นนะคะ เช่นงบกลาโหม ยังมีการซื้ออาวุธ ซื้อกระสุน ซื้อเรือดำน้ำ ซึ่งงบการซื้ออาวุธถูกปรับลดลงในสัดส่วนที่น้อยกว่างบประมาณด้านสวัสดิการซะอีก ทราบดีนะคะว่าหลายๆอย่างเป็นเรื่องของความมั่นคง แต่พรรคก้าวไกลอยากให้ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ การจัดงบประมาณทั้งหมดนี้นะคะ ทำให้เราไม่ไว้ใจให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารงบประมาณประเทศอีกค่ะ พรรคก้าวไกลจะรวบรวมข้อมูลมาอภิปรายตลอด สาม วันนี้อย่างเป็นระบบ ผ่านผู้อภิปรายทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนค่ะ อยากให้ทุกท่านติดตามรับชมด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะพรรคก้าวไกลอยากฝากไปยังหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่จัดสรรสวัสดิการให้กับประชาชน และผ่านไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่ถูกปรับลดงบประมาณอย่างไม่เป็นธรรม อยากเรียนให้หน่วยงานต่างๆทำการอุทธรณ์งบเข้ามาที่กรรมาธิการงบประมาณค่ะ เพราะถ้าพรบงบประมาณผ่านวาระแรกไปนะคะ ในชั้นกรรมาธิการพรรคก้าวไกลจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะตัดงบที่ไม่จำเป็น เพื่อมาเติมงบประมาณให้กับพวกท่านที่มีหน้าที่นำงบไปดูแลชีวิตประชาชนค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายค่ะของคุณประเสริฐพงษ์ค่ะ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับผมสสประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลนะครับ ประเด็นแถลงข่าวของผมวันนี้ก็สืบเนื่องจากทวิตของผมนะครับที่ออกไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งทำให้เกิดดราม่ากล่าวหากันนะครับโดยบางส่วนผมก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อไปบ้างแล้วนะครับที่ไปปรากฏทั้งในสื่อข่าวสดไทยรัฐหรือช่องแปดหรืออีกหลายๆสื่อที่มานะครับแล้วก็ที่โทรมาสัมภาษณ์ และที่ผมเขียนโพสต์ในเพจก้าวไกลกระบี่แล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวของผมก็ตามนะครับได้ตอบไปบ้างแล้ว วันนี้ก็จะขออนุญาตแถลงเพิ่มเติมให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า เจตนาที่แท้จริงของการทวิตสื่อสารออกไปก็เพื่อให้มีการตรวจสอบ ถึงกรณีของสส ที่มีโอกาสได้รับเลือกวัคซีนสองชนิดต่างกันที่ประชาชนเชื่อว่า วัคซีน AstraZeneca มีคุณภาพป้องกันโควิดได้ดีกว่าวัคซีนซีโนแวค ที่มีปริมาณมากกว่าซึ่งระหว่างสสที่เลือกได้นะครับ โดยผ่านดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเวลาไปขอรับการฉีดวัคซีนกับประชาชนทั่วไปทุกคนญาติพี่น้องของเราที่แตกต่างกันคือเลือกไม่ได้เลย อันเป็นสาระสำคัญนะครับของการแถลงวันนี้ เพราะว่าเป็นการต้องการสื่อสารนะครับให้มีการตรวจสอบ กระบวนการจัดสรรวัคซีน ที่ผมต้องถามเรื่อง การมีสองมาตรฐานนะครับของรัฐบาล เรื่องอภิสิทธิ์ที่รัฐบาลเนี่ยให้สสได้รับเลือกวัคซีนได้อย่างไรนะครับอ่านทวิตเตอร์นะครับ ต้นเหตุของผมเนี่ยอาจจะดูเหมารวมนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ระบุชัดนะครับว่าเป็นสสรัฐบาลทั้งหมด หรือฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยรัฐบาลต้องตอบนะครับไม่ใช่ให้สสบางคนมาแก้ตัวว่าตัวเองก็ฉีดซีโนแวค เพราะมันมีคนที่ได้ AstraZeneca จริง โดยมีอายุต่ำกว่าหกสิบปี ซึ่งไม่เป็นไปตามข้ออ้างของรัฐบาลหรือหลักวิชาการที่ตกเป็นข่าวออกมานะครับซึ่งถ้าสภาเปิดข้อมูลออกมาก็จะรู้กันเพราะผมก็ได้ท้าทายออกไปแล้ววันนี้ก็ขอมาย้ำอีกครั้งนะครับขอให้มีการเปิดข้อมูล ผมต้องการถามหาความโปร่งใสครับ ตามหลักธรรมาภิบาลที่รัฐบาลประกาศตามนโยบาย และก็ให้ข้าราชการใช้อยู่ในประเทศนี้นะครับเรื่องของระบบจัดสรร วัคซีนนะครับที่เป็นบรรทัดฐาน ในระหว่างสสที่เลือกได้ แต่ประชาชนเลือกไม่ได้ที่เป็นสาระสำคัญครับ ซึ่งผมได้เห็นกับตาได้ยินกับหูว่าสสฝ่ายรัฐบาลเองได้ฉีด AstraZeneca นะครับแล้วก็ ข่าวของแม้กระทั่งฝ่ายค้านเองก็ได้ฉีด AstraZeneca ซึ่งมีอายุต่ำกว่าหกสิบปีก็อยากดูว่ารัฐบาลจะมีปฏิกิริยาอย่างไร นะครับสุดท้ายก็มีสสหลายคนนะครับมาเกาะกระแสผมซึ่งผมก็ไม่อยากลงรายละเอียดนะครับว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับโดยเฉพาะมีเพื่อนสสที่อาจจะไปกล่าวอ้างว่า เจอผมในวันฉีดวัคซีนที่จังหวัดกระบี่นั่นนี่นู่นซึ่งจริงๆแล้วการตอบของผมหรือให้สัมภาษณ์สื่อนะครับถ้าอ้างเรื่องเพื่อนสสผมไม่ได้กล่าวถึงท่านนั้นนะครับผมกล่าวถึงท่านสสปริญญาช่วยเกียรติคีรีรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจังหวัดตรังนะครับ ที่ ได้รับการโทรศัพท์สื่อสารจากเจ้าหน้าที่ของรัฐและถามย้ำมาตลอดว่าถามย้ำหลายครั้งครับว่าเป็นสสพลังประชารัฐหรือไม่ และเมื่อไปฉีดวัคซีนนะครับก็เอาวัคซีนซีโนแวคฉีดได้แต่ไม่เขียนในกระดาษนะครับในใบรับใบนัดว่าฉีดวัคซีนอะไรให้ จนสส ปริญญาช่วยเกียรติคีรีรัตน์ต้องโทรศัพท์ไปสอบถามหลังจากที่พวกเราตั้งวงคุยกันในวันพฤหัสที่ผ่านมาที่สภาผู้แทนราษฎรว่ากรณีวัคซีนแต่ละคนได้รับการฉีดอะไรอย่างไร ได้ข่าวจากฝ่ายรัฐบาลว่าอย่างไรได้ข่าวจากฝ่ายค้านว่าอย่างไรใครได้รับฉีดวัคซีนแล้วยังใครไปฉีดที่โรงพยาบาลของจังหวัดไหน ใครไปฉีดที่ บำราศนราดูรนะครับ ซึ่ง AstraZeneca เนี่ยที่รัฐบาลนำเข้ามาแสนกว่าโดสนะครับ แบ่งยังไงจัดสรรยังไงนะครับที่มีท่ามกลางข่าวนะครับที่มีผู้บริจาคให้โรงพยาบาลเนี่ย ได้ฉีด AstraZeneca คนมีเส้นสายก็ได้ฉีด AstraZeneca AstraZeneca นะครับซึ่งทุกคนทราบดีและมีคนได้ฉีด AstraZeneca ทั้งที่อายุไม่ถึงหกสิบปี นะครับ เรื่องใหญ่กว่านั้นคือประชาชนเนี่ยไม่ได้ฉีดซีโนแวค แต่รัฐบาลใช้การหลอกล่อต่างๆให้ประชาชนไปฉีดซีโนแวคแบบลับๆไปเถอะนะครับทั้งทั้งที่ประชาชนต้องมีสิทธิในการเลือกวัคซีน ตามรัฐธรรมนูญด้วยตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคด้วย ซึ่งสสได้เลือกนะครับสสมีโอกาสนะครับได้เลือก AstraZeneca กับซีโนแวคโดยไม่คำนึงถึงอายุนะครับฝ่ายค้านบางคนก็ได้ AstraZeneca ที่ผมย้ำไปทีนี้ก็ต้องถามว่าทำไมรัฐบาลให้สิทธิ์สสเลือกครับ รัฐบาลต้องตอบนะครับ การบริหารสต็อกจะต้องโปร่งใสทั้ง AstraZeneca และซีโนแวค ซึ่งถ้ารัฐบาลโปร่งใสนะครับต้องบอกมาหมดสิว่าได้ AstraZeneca มาแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโดสหรือแสนกว่าโดสที่ว่าเนี่ยให้ใครไปบ้าง เอาไปเกลี่ยให้ใครเอาไปให้ที่ไหนนะครับ ซึ่งก็ อีกไม่นานก็จะมี AstraZeneca เข้ามาอีกหกล้านหกสิบล้านโดสนะครับว่าจะทำอย่างไร ประชาชนไม่มีสิทธิ์รู้เลยครับ แค่หลักแสนนะครับ หลักแสนโดสล็อตนี้ที่เข้ามายังทำอะไรไม่ได้เลยยังไม่อธิบายเลยแล้วก็เกิดกรณีเลือกปฏิบัติมาแล้วถามว่าที่มาใหม่หกสิบล้านโดสเนี่ยจะเป็นยังไง จัดสรรอย่างไรนะครับ ผมเป็นกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภควันพฤหัสประชุมนะครับก็มีตัวแทนรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็มา ให้คำชี้แจงให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค มีระดับอธิบดีรองอธิบดีตัวแทนนะครับผู้อำนวยการอย.หรือแม้กระทั่งผอ.วัคซีนแห่งชาติก็มีการไม่มีการชี้แจงข้อมูลนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ นะครับ และก็จากข่าวการฉีดซิโนแวคที่คลองเตยนะครับก็ทุกคนก็ทราบดีว่าไม่โปร่งใสการจัดสรรมีแค่ไหนเป็นธรรมไหมใครได้ฉีดครับสสได้เลือกแต่ประชาชนไม่ได้เลือกนี่มีเหตุผลอะไรที่สสได้เลือก นะครับคนที่ควรฉีด AstraZeneca ที่ ที่ในประเทศไทยที่ควรได้ฉีดก็คือกลุ่ม หมอครับกลุ่มพยาบาล คนหน้างานนะครับมากกว่า ซึ่งเราก็ได้ข่าวว่ามีคนดังหลายคนนะครับได้ฉีด AstraZeneca ไปเพราะว่าไปบริจาคให้โรงพยาบาลบ้าง หรือว่ามีบุญคุณกับโรงพยาบาลบ้างนะครับ เรื่องนี้จะจบและชัดเจนนะครับเมื่อ ออกมาชี้แจง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหรือนายกรัฐมนตรีนะครับถึงการจัดสรรวัคซีนทุกยี่ห้อทั้ง AstraZeneca ซีโนแวคนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้ต้องการทะเลาะกับสสคนไหนยังไงนะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมนะครับ แล้วก็ ต้องการให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ภาคประชาชนได้ประโยชน์มากกว่านะครับ ผมยืนยันว่าไม่ได้เอาประเด็นวัคซีนเป็นประเด็นการเมือง เป็นข้อขัดแย้งใดๆในสังคมที่พวกเรากำลังทุกคนคนไทยทุกคนกำลัง ตกใจ แล้วก็มีความเกรงกลัวในประสิทธิภาพของวัคซีนที่ไม่ผ่าน ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลก แต่อย.องค์การอาหารและยาไทยบอกรับรอง ซึ่ง รัฐบาลเองก็ยังไม่ได้รับคำยืนยันจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะครับการตั้งคำถามทั้งหมดของผมนะครับก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทย ครับ ท่านสื่อพอจะมีคำถามอะไรบ้างไหมครับยินดีนะครับ
จากล่าสุดอะค่ะพอดีว่าทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ออกมาชี้แจงว่าเอ่อเรื่องของยี่ห้อวัคซีนที่ฉีดให้กับสสหรือคนที่อยู่ในสภาเนี่ยเป็นการจัดสรรที่ ไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติ แล้วก็คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบคือสถาบันบำราศนราดูรตรงนี้ก็คือสงสัยค่ะว่าอย่างสสประเสริฐพงษ์กังวลไหมคะว่าอาจจะมีการดำเนินคดีหรือมีการเรียกให้ให้ท่านออกมาแสดงความรับผิดชอบจากการกล่าวอ้างผ่านทวิตเตอร์อย่างนี้ค่ะ
ผมจะกังวลทำไมฮะในเมื่อการทวิตของผมเนี่ยเป็นการ ทวิตบอกข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมก็ไม่ได้เหมารวมทั้งหมด แล้วก็ จริงๆรัฐบาลต้องตอบเรื่องนี้นะครับแล้วถ้าท่านเลขาสภาชี้แจงว่า ไม่เลือกปฏิบัติผมก็ยังเรียกร้องอยู่ดีแหละครับว่า ข้อเท็จจริงจะเคลียร์ก็ต่อเมื่อมีการเปิดเผยรายชื่อสสอายุสส และวัคซีนที่สสได้รับครับ นะครับผมไม่กังวลอะไรหรอกครับ ซึ่งการทวิตของผมก็พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะผมยืนยันว่าผมทวิตความจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการให้เกิดข้อขัดแย้งในเชิงวิกฤตของประเทศโดยเฉพาะวัคซีน ครับทุกอย่างเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับมันมีข้อสงสัยก็ได้เพราะข้อเท็จจริงณวันนี้เห็นได้ชัดครับสสฝ่ายค้านก็ได้รับ AstraZeneca ทั้งที่อายุไม่ถึงหกสิบก็มี ผมก็เลยต้องตั้งคำถามว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาลก็เรียกร้องตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเกิดว่าทางเลขาสภา ได้ชี้แจงให้ชัดไปกว่านั้นนะครับผมก็ยินดีว่าประชาชนก็จะได้ประโยชน์ครับว่าเปิดเผยสิครับ เปิดเผยว่าสสแต่ละคนทำไมมีโอกาสได้รับเลือก แต่ประชาชนไม่มีโอกาสได้รับเลือกในวัคซีนสองชนิดสองยี่ห้อที่ความรู้สึกประชาชน บอกว่าอีกยี่ห้อหนึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ รับรองอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ได้รับรอง แล้วการฉีดจัดสรรไปที่ไหนอะไรอย่างไรเหมือนที่ผมแถลงนั่นแหละครับ
แล้วสำหรับกระแสโซเชียลที่ออกมาทวงถามหาหลักฐานการกล่าวอ้างจากท่านล่ะคะจะตอบยังไงคะ
<laughs> ผมก็ทวงถามหาหลักฐานความจริงเหมือนกันครับ ว่า หลักฐานของผมที่พูดก็คือว่าเราได้ยินกับหูได้เห็นกับตาไงครับ ว่าจากการพูดคุยกับสส ในทั้งพรรคฝ่ายค้านด้วยกันนะครับเพื่อนสสหลายคนเขาก็ พูดยืนยันมา และ บอกตรงๆว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผิดจากการแถลงของสถาบันที่รับผิดชอบว่า คนที่อายุต่ำกว่า คนที่อายุสูงกว่าหกสิบฉีด AstraZeneca แต่ข้อเท็จจริงที่เรารับรู้มาณวันนี้มันไม่ใช่ไงครับ คนที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบแจกจ่ายวัคซีนออกไปต่างหากรวมทั้ง ขอให้รีบเปิดเผยสิครับ ว่าสสคนไหนอายุเท่าไหร่ได้วัคซีนยี่ห้ออะไรไปนั่นแหละครับคือหลักฐาน ผมก็ยังเรียกร้องอยู่ตรงนั้นอยู่ดีเพราะผมยืนยันว่าทวีตของผมก็เป็นความจริง
อย่างเพื่อนสสฝ่ายค้านเองที่ได้รับอ่า AstraZeneca เนี่ยครับ มีการพูดคุยไหมครับว่าได้มีการพูดคุยกันไหมครับว่าเขาให้เหตุผลว่ายังไงครับว่าทำไมเขาถึงได้รับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่า อาจจะเป็นเรื่องของดุลพินิจของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าหรือเกรงอกเกรงใจสสหรือเปล่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องถามหาข้อเท็จจริงกันไปครับ
อย่าง ในเรื่องของการเปิดเผยรายชื่อครับเมื่อถ้าเกิดว่ามีการเปิดเผยรายชื่อสสที่อายุต่ำกว่าหกสิบได้รับ AstraZeneca จริงแล้วเนี่ยกระแสสังคมเองก็จะตั้งคำถามถึงสสเหล่านั้นเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เองยืนยันใช่ไหมครับว่ากระแสที่ออกมา เปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยต้องการคำตอบจาก แค่ทางด้านของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับผมต้องการคำตอบจากรัฐบาลกับรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้หรือนายกเองที่ดูแลรวบอำนาจไว้ทั้งหมดนะว่าคุณจัดสรรวัคซีน ไปที่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะ AstraZeneca ที่มีแสนกว่าโดสและทำไมประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกมันไปอยู่ที่จังหวัดไหนเท่าไหร่อย่างไร เรื่องนี้ประชาชนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มันมาเกิดกับกลุ่มสสพวกผมก็ต้องตั้งคำถามไงครับ ก็รอคำตอบจากรัฐบาลนะ
อ่า ไม่กังวลใช่ไหมครับว่าถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างสสด้วยกันเอง
ไม่นี่ครับเพราะว่าผมผม ผมเปิดประเด็นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับผมก็ไม่ต้องการที่ไปขัดแย้งกับสสท่านไหนอะไรยังไงหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดด้วยซ้ำว่าไอ้ผมกล่าวถึงเขาหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วผมก็บอกแล้วนะครับว่า ในวันที่ผมไปฉีดวัคซีนที่จังหวัดกระบี่เนี่ยผมก็รู้ดีว่าผมไปเจอใครอะไรอย่างไรแล้วก็ที่ผมอ้างเรื่องของว่ามีการโทรสอบถามเพื่อนสสเนี่ยผมก็พูดถึงสสปริญญานะครับไม่ได้พูดถึงสสคนนั้น ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ